สวัสดีครับ ช่องทีผู้เฒ่าซิ่งนะครับวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูบ่อ เลี้ยงปลา บ่อเลี้ยงปลาดุก ของผมเองครับ อืมบ่อเลี้ยงปลาดุก พอดีเมื่อกี้ถ่ายน้ำทิ้งแล้วก็ กำลังปล่อยน้ำล้างบ่อ อ่าไป ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่บ่อเลี้ยงปลา ปลาดุก ที่สวนเรานะครับ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ อืม ถึงแล้วบ่อเลี้ยงปลาดุก อ๋อบ่อไหนวะ เออบ่อนี้ เออ อ่าวันนี้เราปล่อยน้ำ ทำล้างทำความสะอาดบ่อ นี่ประมาณนี้เลยครับเลี้ยงสามเดือนเนี่ย ประมาณนี้เลย อืมประมาณนี้เลยครับอืม ปลาดุกเลี้ยงไว้กินเองครับ อืม อ่าประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราก็มาเปิดน้ำ ล้างบ่อ อืม อืม ประมาณสามตัวโล อืม สี่ห้าวันล้างทีครับห้าหกวันล้างทีแล้วแต่ครับ แล้วแต่ เดี๋ยวมาเปิดสายยางทางนี้อีก ปลาหางนกยูงครับหอยเชอรี่ มีปลาหางนกยูงมีหอยเชอรี่ แล้วก็ อะไรหอยจุ๊บ หอยจุ๊บหอยจุ๊บ ไม่เจอ น้ำใสครับ ล้างแล้วก็จะใสปิ๊ง ปลาเยอะเลย ปลาดุกครับเลี้ยงง่าย ปล่อยร้อยตัวรอดร้อยตัวเลย บ่อก็สองเมตรคูณสองเมตร สองเมตรคูณสองเมตรปล่อยน้ำง่ายครับปล่อยน้ำลงนี่เลยครับ สองนิ้ว อย่างนี้เลยครับบ่อเราทำสูง เวลาปล่อยน้ำปล่อยง่ายเติมน้ำก็เติมง่ายเพราะบ่อมันเล็ก ถ้าบ่อใหญ่ก็เติมน้ำยากหน่อยอันนี้บ่อเล็ก ครึ่งชั่วโมงก็เต็ม ถ้าทำบ่อใหญ่ก็ลำบากเรื่องเติมน้ำ นี่น้ำใสแล้วเนี่ยน้ำใส ครับ เลี้ยงน้ำใสครับ น้ำขุ่นเราก็ปล่อยแป๊บเดียว ทำความสะอาดง่าย เราเลี้ยงกินเอง ครับประมาณนี้เลยครับ ฝั่งนี้เป็นปลาหมอ ปลาหมอฝั่งนี้ สามบ่อ อืมสามบ่อนี้ปลาหมอสามบ่อนู้น ปลาหมอ อืมปลาหมอ สามบ่อฝั่งนี้ ปลาดุก ครับปลาดุก เลี้ยงไว้กินเองครับ ครับ ครับ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้า